เปิดสองเงื่อนไขวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรอดตกชั้นในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หลังจากผลการแข่งขันของคู่แข่งเป็นใจให้ก่อนลงแข่งสัปดาห์ที่สามนัดสุดท้ายพบแคนาดาคืนนี้เกาหลีใต้เพิ่งแพ้ฝรั่งเศส ศูนย์ต่อสาม เซต สกอร์ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ใน VNL สองพันยี่สิบห้า สนามสามนัดสุดท้ายส่งผลให้ตารางคะแนน VNL สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดในการลุ้นหนีตกชั้นกับทีมชาติไทยมีดังนี้อันดับ สิบเจ็ด เกาหลีใต้มีห้าคะแนนชนะหนึ่งแพ้สิบเอ็ดได้สิบเอ็ดเสียสามสิบห้าอันดับสิบแปดทีมชาติไทยมีห้าคะแนนชนะหนึ่งแพ้สิบได้เก้าเสียสามสิบเอ็ดเซตทำให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะรอดตกชั้น VNL สองพันยี่สิบห้า ทันทีหากทำได้หนึ่งในสองเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง ชนะแคนาดากี่เซตก็ได้ชนะสามต่อศูนย์หรือสามต่อหนึ่งเซตจะมีแปดคะแนนชนะสามต่อสองจะมีเจ็ดคะแนน สอง หากแพ้ต้องแพ้ด้วยสกอร์สองต่อสามเซตเท่านั้นไทยจะมีหกคะแนนเซตได้เสียจะมากกว่าเกาหลีใต้ทันทีไทยได้สิบเอ็ดเสียสามสิบสี่เซตเกาหลีใต้ได้สิบเอ็ดเสียสามสิบห้าเซตโปรแกรม VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่สามนัดสุดท้ายของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเวลาในประเทศไทยคืนวันอาทิตย์ที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือเช้ามืดวันที่สิบสี่กรกฎาคมเวลา สามนาฬิกาไทยพบแคนาดา